สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด สุดจะทน เพจหมอดังซัดประยุทธ์ สะท้อนความคิดของท่านว่า สืบเนื่องจากการแถลงข่าวหลังประชุมครม.พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ตอบคำถามเรื่องโผครม.ว่า ยังไม่ได้เปิดดู นายกควรจะรู้คนเดียวก่อนไหม ไม่ต้องถาม ก่อนอุดจมูกตนเอง แล้วเดินไล่ฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ใส่นักข่าวเรียงตัวฆ่าเชื้อ แล้วกล่าวว่า ฉันกลัวโควิดฉันต้องป้องกันตัวเอง ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์กระหึ่มโซเชียล ในขณะเดียวกัน สื่อทั่วโลกต่างรายงานเหตุการณ์ นายกรัฐมนตรีไทยใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่นักข่าวหลายสำนัก อย่างเช่น Channel News Asia สื่อสิงคโปร์ พาดหัวข่าวว่า นายกรัฐมนตรีไทยฉีดยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว Independent สื่อดังอังกฤษ รายงานข่าวด้วยพาดหัวว่า นายกรัฐมนตรีไทยปิดการแถลงข่าวด้วยการฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อใส่นักข่าว สื่อหลักอเมริกาอย่างสกายโพสต์คลิปวินาทีที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาฉีดสเปรย์ใส่นักข่าว พร้อมพาดหัวข่าวว่า นายกรัฐมนตรีไทยเดินออกจากการแถลงข่าวและฉีดสเปรย์ใส่นักข่าว ล่าสุดเพจ Facebook เรื่องเล่าจากโรงพยาบาลได้พูดถึงประเด็นข้างต้นไว้ว่า #บุคคลผู้เป็นตัวอย่าง ด้านพฤติกรรมสุขภาพ ถ้าเป็นดาราผู้มีชื่อเสียงทั่วไป อยากจะติดต่อมาโฆษณาแคมเปญพฤติกรรมสุขภาพที่ควรหลีกเลี่ยง 1. ให้น้ำเกลือเวลาอ่อนเพลีย หนึ่งในสิ่งยอดฮิตที่คนไข้จะขอเวลามาหาหมอที่โรงพยาบาลทั้งที่ถ้าไม่ได้มีสภาวะเสียน้ำมาก เช่น ท้องเสีย อาเจียน ป่วยหนักเรื้อรังจนกินอะไรไม่ได้ หรือมีภาวะช็อก ไม่ว่าจะสาเหตุใด การให้น้ำเกลือเข้าไป ก็ออกมาทางปัสสาวะในเวลาไม่นาน ถ้าผมพูดกับชาวบ้านกับคนไข้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ ก็จะบอกว่าให้ไปก็เยี่ยวออกหมดนั่นแหละครับ เสียเวลาเปล่า เจ็บตัวเปล่าๆ อย่าหาทำ 2. กินยามันหายช้า ฉีดยาให้ผมเถอะหมอ อันนี้ตีคู่ สูสีมากับข้อแรกเลย ถ้าไปคลินิก ไปโรงพยาบาลเอกชน ก็เรียกว่าเข้าทาง มาแนวนี้มีโอกาสโดนใส่เต็มข้อแน่นอน ไข้ เจ็บคอ ตอนเรียนอาจารย์สอนแค่แยกว่าต้องใช้ยาปฏิชีวนะไหม ไม่เคยรู้เลยว่าโลกภายนอก มันมีสูตรนรกที่ให้แบบไม่ต้องคิดอะไรเลย เดี๋ยวนี้ยิ่งไปกันใหญ่เอาแค่มีไข้ เจาะเลือดแล้วมีเม็ดเลือดขาวขึ้น ฉีดยาเลย ไม่ใช่แค่วันเดียว นัดฉีด3วันติด อาจารย์โรคติดเชื้อเห็นแล้วต้องร้องไห้ ความคิด2ข้อแรกนี้ เรียกว่าสมเป็นท่านผู้นำ นำเทรน แต่เป็นเทรนที่มีมา 40-50 ปีแล้วนะ ฮา หรือพูดให้ชัดคือความคิดล้าหลังมาก โอเค แต่ก็เข้าใจได้ บางทีคุณตาคุณยาย อากง อาม่า ก็เคยชิน เคยเชื่อแบบนี้มานาน 3. แต่กรณีสุดท้ายที่เกิดขึ้นเมื่อวาน 9 มีนาคม 2564 การใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดเข้าใส่กลุ่มสื่อมวลชนระหว่างแถลงข่าว เป็นอีกครั้งที่แสดงให้เห็นว่าท่านผู้นำคิดได้น้อยเหลือเกิน คงตั้งใจจะหยอกล้อทำเป็นเรื่องขำๆ แต่ผิดทั้งวิธีที่ทำ ผิดทั้งกิริยาท่าทาง ผิดทั้งกาลเทศะ แต่เข้าได้กับคุณสมบัติของพรีเซนเตอร์ คือทำอะไรแล้วเป็นกระแสได้ดี ทำอะไรแล้วคนจดจำไปได้ทันที และน่าจะจำไปได้อีกนาน เพราะทำสิ่งที่คนคาดไม่ถึงจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ